ยังไงเมื่อคืนฝนตกลูก ฝนตก ฝนมันตก เอ้า หนูจะกินยังไงล่ะลูก วาย เอาเลยเหรอ ไปกับลุงไป อืม คอกเมื่อคืนฝนตกดีมันไม่เยอะ ฝนตกพรำๆลงมาเมื่อคืนเมื่อตกหนักอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่พรำๆนะ น้ำไหลเหมือนกัน น้ำไหลเลย นอนกันเมื่อคืนไม่ได้นอนยุงเยอะ ก่อไฟให้สองกองเมื่อคืน ยุงก็ไม่หนี ฝนมันตกใหม่ๆยุงเต็มไปหมด ก่อกองไฟให้ในคอก มาทำไมกันล่ะลูก ไปรอก่อนปะ หืม ดูนอนโคลนกันเป็นแถวเลยนอนโคลนกัน ยุงกัด นี่กินไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวเอาไปให้ก่อน ไป เดี๋ยวค่อยในค่อยนั่นหนู ทรมานอะไรกันเนี่ยสู เอา เอาไปหนึ่งคำก่อน เอาไม่เอาหนึ่งคำอ่ะ หนึ่งคำน้องเอาไปแล้ว อืมให้อาหารปันอยู่สวนสัตว์เลยเอา หืม ปันอยู่สวนสัตว์เลย ไปไป อืม มันคันขยเยอขยเยอขูดเสาอยู่นั่น เอาหรือยังตัวเองเอ้ย โอ้ ดีคอกไม่เละเท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อใส่กระสอบให้เดี๋ยวเอายกกระสอบไปให้เดี๋ยวยกกระสอบไปให้ลูกเดี๋ยวยกโอ้ยหืมดูอ่ะ ก็เล่นฟึดอย่างนั้นเลย ฉลาดเกินควายแล้ววะ หมดหมดไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลือแล้วลูก เอาลงเอานั่นออกไปก่อนตัวเองเอ้ย รีบหน่อยเพราะว่าวันนี้มันเสาร์นะ หมดละพังแล้วรั้วพังแล้วลูก ไปเร็วไอ้ถอยก่อนไปเลย ไปไปเดี๋ยวเอาไปให้ไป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  ไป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 รอที่รางเลย ไปที่รางเลยลูกไปไปที่รางไปไป ไปพากันไปรอที่ราง ไป ไปจะมาอีก ไปลูกไป ไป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  ไปไปไป ไปรอที่รางแล้ว